สวัสดีครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมา ชมอินทผลัมพันธุ์โคไนซี่ พันธุ์โคไนซี่นะครับสีแดง ก็ออกจันมาเพิ่ม2 จันนะครับอยู่ด้านบน ก็จะมีลูก นะครับมีลูกมีนอออกมา3 นอ นะครับดอกดินก็จะตอนขยายพันธุ์ในสวน เพื่อ จะได้ต้นอินทผลัมเพิ่ม จากต้นแม่ ของโคไนซี่ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับจันทร์ ที่ออกมาก็สมบูรณ์ นะครับเป็น จันทร์ที่2แล้วก็จันทร์ที่3อยู่ด้านนี้นะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับออกจาก โคนยอดด้านบนลงมาด้านล่างแต่ไม่รู้ว่าจะได้จักจันนะครับเท่าที่เห็น ออกจันมาเพิ่ม2 จัน จันแรก นะครับจันแรกก็ผสมไปแล้วติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับ ตามสไตล์มือใหม่นะครับแล้วก็ เกสรตัวผู้มีหน่อย นี่ก็ ไม่แน่ใจว่า เขาจะออกจันยักจันนะครับนี่ก็เริ่มจะปลิแล้วนะครับ เมื่อเขาแตกก็จะเอาเกสรตัวผู้มาผสม อีก2 จัน สำหรับพันธุ์โคไนซี่ ที่ออกมาใหม่ ก็ต้องรอมึงนะครับว่า เขาจะออก จากจันสำหรับปีแรกของพันธุ์โคไนซี่ จึงหลายๆสวนบอกว่าเขาจะออก ทวายก็หมายถึงว่าออกนอกฤดูกาลบ่คือสายพันธุ์อื่นนะครับ เขาจะออกไปเรื่อยๆ ถ้าบ่มีเกสรตัวผู้ไว้ ก็จะเสียปีไปซื่อๆนะครับก็ต้องหาเกสรตัวผู้ไว้เพื่อจะผสม นะครับอินทผลัมที่ออกนอกฤดูกาล นะครับพันธุ์โคไนซี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ ออกนอกฤดูกาล ส่วนที่ผสมไปแล้วนะครับ ก็ติดมั่งไม่ติดบังนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ ลูกของอินทผลัมเป็น เงียงๆนะครับ เป็นเงียงๆเป็นแง่งๆ ครับส่วนที่ ติดก็สังเกตบ่ยากนะครับ เขาจะมี3แฉก2แฉกนั่นคือ ลูกที่บ่ติดเฮาก็มาคัดออก นะครับ จางลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับที่ลูกบ่ติด เฮาก็แกะออก นะครับ แกะออกลักษณะนี้นะครับ เพื่อจะให้ ลูกอินทผลัม นะครับ ลูกที่ ติด ได้ ลูกใหญ่ลูกสวยนะครับ เดี๋ยวเรามา พ้อกันตอนผสมเกสร ของอินทผลัมพันธุ์โคไนซี่ นะครับ 2 จั่นนะครับ ก็ต้องรอเมืองเรื่อยๆนะครับ ว่าจะออกจากจั่น สำหรับ สายพันธุ์ที่ หลายคนชอบนะครับ จังดอกดินก็ชอบว่าจะเป็นอินทผลัมนะครับ ส่วนนอก็จะจงไว้นะครับ นอที่ มีอยู่ เป็นนอลอยนะครับบ่แม่นนอดินนออากาศนะครับ ก็ต้อง ใส่วิธีตอนเอาเพราะว่าบ่มีรากนะครับ เขาจะบ่มีรากออกมา อย่าง นอต่ำๆนี่เขาก็จะมีรากนะครับ เขาจะแทงรากออกมานะครับนี่เขาจะมีรากออกมาเราก็สามารถที่จะซับ นะครับซับเอาไปชำได้เลยนะครับแต่นอมีรากแต่นอบ่มีรากเราก็ต้องตอด เพื่อจะได้อินทผลัม เป็น ต้นพันธุ์ เนื้อเยื่อ ขยายในสวนต่อไปนะครับ